ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง No Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับ ฝากกดหน่อยนะครับ กดหน่อยนะครับ กดเลยครับพี่ พี่ยังไม่ได้กดเลย กดเลย สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ วันนี้ใครกำลังหารถ BMW E66 นะครับ รถมือเดียว สภาพซ่อมพร้อมให้ใช้ ผมมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน BMW E66 Series 7 730 Li นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 06.09 นะครับ เป็นตัว Lci แล้ว รถมือเดียว ไมล์120,000กว่านะครับ เป็นรถจอดนะ ตอนผมเอามานะครับ เราเก็บงานให้เกือบหมดแล้วนะครับ มีบิล ตอนนี้process หลาย ๆ อย่างเรากำลังรอคิวช่างอยู่ ผมรีวิว BMW E6 ไปหลายคันมากนะครับ จริง ๆ เป็นรถที่ขับดีมากนะ แต่ถ้าคุณจะซื้อนะครับ ผมก็จะพูดทุกครั้งว่า อย่าซื้อที่ราคา เพราะผมว่าราคาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ แต่เนื่องจากว่ารถยุโรปแบบนี้นะครับ ออปชั่นกล่องแล้วก็สภาพเนี่ยสำคัญมาก ของบางอย่างมันหาไม่ได้ แล้วก็ซ่อมไม่ได้แล้ว แล้วแต่ละรุ่นนะครับมันมีรุ่นย่อยของเขา อย่างเอาง่ายๆซีรีส์7ตัวนี้นะ เท่าที่ผมเคยดูนะครับ แบ่งหลักๆนะครับ E66 เนี่ยจะแบ่ง 2 ตัว เป็นตัวก่อน minor change แล้วก็ minor change นะครับ ตัวก่อน minor change มันจะประมาณปี 0 03 นะครับ ถึงประมาณปี 05 06 จะเป็นตัวก่อนไม่ change minor change จะเป็นเครื่อง M52 นะครับ แต่หลังจาก 06 เป็นต้นมาเนี่ย จนประมาณ 0910 นะครับ จะเป็นเครื่องรหัส N และ N54 B30 ก็จะมี 2 ฝาก็คือฝาขาวกับตัวฝาดำ ฝาดำจะเป็นตัวไปสุดท้ายนะครับ ตัวสเปคของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์สูบแถวเรียงนะครับ จริงๆ แรงม้าเมืองนอกนะเขาเคลมไปที่ 200 เกือบ 250 แรงม้านะครับ คู่กับเกียร์ 6 speed sequential เนี่ย ให้แรงม้าประมาณ 200 เกือบ 250 นะ แต่ประเทศไทยนะครับ ก็คือมีการทอนแรงม้าประมาณ 219 แรงม้านะครับ ซึ่งจริงๆ มันเป็นรถที่ขับแรงและนิ่มนะครับ แต่ตัว body มันใหญ่มากมันอาจจะไม่รถที่ซิ่งอะไรมากนะครับ แต่ออปชันในรถอ่ะมันเยอะมากนะครับ อุปกรณ์ในความสะดวก แล้วตัวออปชันของเขาเนี่ย เอาตัวหลัง minor change ตัวนี้นะครับ จะแบ่งเป็น 2 ตัวนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ตัวเริ่มต้นมันจะใช้คอ business นะครับ business จะไม่มีประตูดูด ออปชันจอจะมีแค่จอกลาง แล้วก็เป็นจอเล็ก แอร์ราวไม่มีนะครับ แล้วก็จะมีตัวขยับขึ้นมาถ้าผมจำไม่ผิด ก็จะเป็นประตูดูด แล้วก็มีจอมึง แต่ก็จะไม่มีแอร์ราวนะครับ ไม่มีเบาะนวดข้างหลังนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เป็นออปชัน full สุดนะครับ ที่มีทั้งแอร์ราว จอเป็นจอแยก แล้วก็เบาะที่เป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมดนะครับสำคัญแล้วก็มีตู้เย็น มีม่านไฟฟ้า มีม่านทุกอย่างที่เป็นไฟฟ้าหมดนะครับ ออกมือหนึ่งราคาห่างกันหลายแสนถึงล้านนะครับ มันเป็นออปชันพิเศษนะครับ ดังนั้น ต้องแล้วแต่เลยว่าราคาอยู่ที่สภาพก็ออปชันจริงๆ ราคามือสองตอนนี้นะ ผมบอกเลยว่ามันอยู่ที่ออปชันล้วนๆเลยครับ ไม่ใช่ออปชันมีเยอะแล้วดีนะ แล้วแต่ความชอบ บางท่านนะครับ มีประตูดูดแล้วไม่รักษาไม่ได้ใช้ ผมว่าไม่มีดีกว่านะ แต่บางท่านนะครับ ชอบมันยิ่งทำให้รถดูหรูหรามากนะครับ คันนี้เป็นรถ 730Li ที่ออปชันมีครบ คือมีประตูดูด แอร์ราวนะ มีตู้เย็นเบาะไฟฟ้านะ จริงๆ มีจอกลางด้วยแต่จอกลางเนี่ย จริง ๆ มันเสียไปหมดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าด้วยอายุการใช้งานเนาะ จริงๆ เปลี่ยนจอ Android ได้ ตอนนี้นี่คือ 30,000 บวกลบนะครับ ได้ดีๆ เลย ต้องมาพูดถึงปัญหาก่อน ส่วนใหญ่ที่ผมเจอบ่อยๆนะ ปัญหาอย่างแรกนะครับ ส่วนใหญ่รถจอดเนี่ย แบตเมื่อถ้าคุณแบตไม่พอนะครับ รถมันจะทำให้ระบบไฟฟ้ากล่องรวนทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะรถที่ไม่ได้ใช้นะครับ คันนี้เนี่ยอย่างแรกก่อนนะ ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่เรากลับมาจัดการหมดแล้วนะครับ อย่างแรก เครื่องยนต์เราเพิ่งเอาเครื่องยนต์มาก็คือเปิดฝามานะครับ แล้วก็เปลี่ยนไฮดรอลิกวาล์วนะครับทำความสะอาดเครื่องใหม่ทั้งหมดทำให้เครื่องแน่นแล้วก็ขับดีมาก 2นะครับ เจ้าของเก่าเพิ่งโอเวอร์ฮอนเกียร์แล้วซ่อมเกียร์มานะครับ ไม่ถึง 5,000 โลเลย เพิ่งทำประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วมีบิล เดี๋ยวดูตอนขับ เดี๋ยวดูตอนรีวิวได้นะครับ แล้วก็มีซ่อมระบบต่างๆ ไปหมดแล้วนะครับ นะคันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีซ่อมระบบไฟฟ้าให้นะครับ ประตูดูดใช้ได้ เดี๋ยวจะมีรีวิวเก็บรถคันนี้นะครับ จะเห็นเลยว่าผมเอารถไปซ่อมเบาะข้างหลังนะครับ มันมีทั้งโมดูลแล้วก็ตรงมอเตอร์นะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว 3 เพิ่งเปลี่ยนแบตนะครับทำให้อุปกรณ์บางอย่างที่ไม่ทำงานทำงานได้ปกตินะครับ 4 แอร์นะครับ แอร์หลังเนี่ยเดี๋ยวเรามีการจัดการเรื่อง blower นะครับ เนื่องจากว่าอาจจะถึงสภาพที่มันต้องทำเราจะการซ่อมให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เครื่องเกียร์แอร์ทุกอย่างเย็นปกตินะครับ โช้คมีเปลี่ยนนะครับ มาเมื่อประมาณ ต้นปีนะครับ เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีบิลให้นะครับทำให้รถคันนี้ขับดีมากนะนี่ถนนโล่งๆนะครับ เดี๋ยวผมลองเหยียบให้ดูก่อนนะครับ ผมปรับเป็นโหมดธรรมดานะเหยียบ มันอาจจะ ไม่ได้เป็นรถที่ พุ่งอะไรมากมายนะครับ แต่บนความเร็วสูงๆเนี่ย เกียร์เข้าปกตินะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ เนี่ยเบรกก็ใช้ได้ปกตินะครับ เนี่ยพอเร่งอัตราเร่งแซงนะครับ เครื่องถือว่าเดินดีนะครับ E66 นะ จากที่ผมรีวิวนะ แล้วผมดูคอมเมนต์ใต้คลิปของพี่ๆนะครับ จะบอกเลยว่าจริงๆอ่ะ E66 เป็นรถที่ถ้านับความนิ่มนวลนะ จริงๆ นิ่มนวลกว่า ตัวรุ่นหลังอีกนะครับ แล้วบางคนก็ชอบมากกว่า ผมเป็นคนหนึ่งถ้าเอาความสวยผมชอบ E66 นะครับ โดยเฉพาะตัว Lci มากกว่าตัว F02 เสียอีก แล้วก็feeling การขับมันจะอยู่เหมือนพรมมากกว่านะครับ คือช่วงล่างคันนี้ถือว่าโอเคเลยเขาเก็บมาหมดแล้วนะครับ อย่างที่ 2 อุปกรณ์ไฟฟ้าส่วนใหญ่ใช้ได้นะครับ เราเก็บไปให้นะครับ อย่างซันรูฟนี่เขาซ่อมมาแล้วนะครับ ซ่อมมาก็หลักหมื่นนะซันรูฟราว ABS ทุกอย่างก็ซ่อมมาแล้วนะครับ 2 เครื่องเสียงตัวนี้ใช้ได้อยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าคันนี้เนี่ยดีเลยนะครับ เจ้าของเขาจอดแล้วไม่ได้ใช้ทำให้สีคันนี้นะครับเป็นสีดำสวยทั้งคัน เขาเบิกส่วนใหญ่นะครับเขาเข้าศูนย์นะครับดังนั้นอะไรที่เสียเขาเปลี่ยนอย่างเช่นซุ้มล้อนะครับ ก็เป็นคันไม่กี่คันนะคือตามปกติเนี่ย BM พลาสติกมันแตกหมดแล้วนะครับคันนี้เขาเบิกศูนย์มานะครับซุ้มล้อหน้าหลังเนี่ยยังสวยอยู่เลยเบาะสภาพหนังยังสวยนะครับอุปกรณ์ส่วนใหญ่ใช้ได้นะครับวันนี้ครับรถนะครับราคานี้เราซ่อมให้อุปกรณ์ใช้คำว่าส่วนใหญ่ใช้ได้ 489,000 นะครับซ่อมนะ รวมบิลซ่อมนะครับ6 เดือนนี้เกินแสนกว่าบาทนะมาดูซ่อมได้เลยนะครับแค่เครื่องเปลี่ยนไฮดรอลิกวาล์วเนี่ยก็ 20,000 กว่าบาทแล้วนะครับก็คือเหมือนเอาเครื่องมาล้างทั้งหมดนะครับดังนั้นเครื่องเกียร์ดี 489,000 บาทครับรถปี 06.09 นะครับไมล์ 120,000 แท้ครับรถมือเดียวนะครับเดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดกันนะครับอยากแลกอยาก turn อยากขายอยากฝากขายนะ add เข้ามาคุยกันได้นะครับมาดูสภาพก่อนนะครับเดี๋ยวบางตัวเนี่ยเรารอคิวอยู่นะครับอย่างเช่นตัวนี้มี ABS ไฟ Airbag ขึ้นนะครับเดี๋ยวรอ ช่างจัดการซ่อมให้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันครับว่ารถน่าใช้ขนาดไหนครับ
นะครับตัวนี้เป็น 730Li เป็นตัว Lci นะครับตัวรถนะเขาออกไปปี 06 นะครับจด09 นะครับ คันนี้คือรถมือเดียวนะครับแล้วก็ มี service มาถึงนะครับคือรถไม่ค่อยได้ใช้เลยต้องบอกก่อนนะครับ คันนี้เรามีซ่อมหลายอย่างนะเดี๋ยวดูตอนเราเก็บ แล้วก็มีบิลให้เรียบร้อยนะครับคันนี้เนี่ยสีต้องบอกก่อนว่า สีทั้งหมดโดยรวมถือว่าสวยนะครับถ้าใครอยากได้รถมือเดียวเนี่ยผมแนะนำคันนี้เลยนะครับสภาพสวยกิ้งเลยนะครับเป็น Lci แท้ๆจากโรงงานนะครับ Lci อย่างแรกที่ต่างนะ ไฟนะครับตัวนี้จะเป็นไฟซีนอนจากโรงงานมาเลยนะครับสวยๆรถไม่ได้จอดตากแดดนะครับเนี่ยคุณดูเนี่ยพวกพลาสติกพวกนี้ ถือว่าสวยมากนะครับ เนี่ยข้างล่างนะครับถือว่าสวยเลยเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์นะครับ
นะครับตัวนี้เป็น N54 นะครับเป็น6สูบแถวเรียง 3,000 ซีซีนะครับจริงๆแรงม้าเมืองนอกเขาเคลมไว้ที่250กว่าแรงม้านะครับแต่ประเทศไทยเนี่ยจะถูกทอนถึง219แรงม้านะครับก็คือเครื่องตัวนี้นะครับเรามีรื้อมานะครับแล้วก็เปลี่ยนตัว ไฮดรอลิกวาล์วเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเกียร์มีการ overhaul เรียบร้อยนะครับเขาเปลี่ยนเกียร์มาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูบิลข้างในรถนะครับดังนั้นซื้อไปเนี่ยใช้ยาวๆนะครับเดี๋ยวใครอยากรู้นะครับก็เดี๋ยวมีลิงก์ใต้คลิปใต้คลิปให้นะครับว่าเครื่องนี้เรามีการรื้อเปิดฝามาจัดการเรื่องวาล์วทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ก็เครื่องยนต์เดินปกตินะครับ เนี่ยสวยๆนะครับรถ เนี่ยตัวถังเดิมๆนะครับ เนี่ยถังเดิมมาก
ตัวถังเดิมนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ เนี่ย รถตัวถังสวยๆนะครับข้างบนก็ยังใช้เหมือนเดิมอยู่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกัน ล้อเดิมขอบ18จากโรงงานนะครับแต่ผมอยากให้ดูตัวหนึ่งก็คือ เนี่ยคุณดูซุ้มล้อนะครับพวกนี้เขาเบิกใหม่จากศูนย์นะ พอเบิกใหม่นะคุณดูนะครับเนี่ยมันเท่ากันทุกหมดเลย อันนี้เป็นซุ้มล้อเบิกนะครับเนี่ยเบิกหมด นะครับ กระจกข้างนะครับมีซ่อมพับเรียบร้อยแล้วนะครับ ประตู ดูดทั้ง4ฝั่งนะครับ เนี่ยดูดหมดเลยนะครับ รถเราเพิ่งเปลี่ยนแบตมาให้นะครับ นี่นะครับประตูดูดหมดนะครับส่วนใหญ่ รถคันนี้จอดนะครับเราไปเปลี่ยนแบตมาฟังก์ชันส่วนใหญ่ใช้งานได้หมดนะท้ายรถนะครับสภาพเนี่ยไฟโดยรวมถือว่าสวยนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับกันชนข้างหลังสภาพดีเลยนะครับเดี๋ยวดูข้างในกัน ข้างหลังนะครับเนี่ยโดยรวมถือว่าดีนะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยจะเป็นตัวท็อปนะดังนั้น PM จะเป็นของเบเกอร์นะครับสเปคแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่แบตนะครับเราเพิ่งเปลี่ยนให้เลยนะครับก่อนถ่ายรีวิวเลยนะครับแบตเพิ่งเปลี่ยนเลยดังนั้นได้แบตใหม่เลยนะครับ ล้อนะครับภายในเดิมๆนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับแบตเราเพิ่งเปลี่ยนให้แบตเป็นของใหม่นะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้ที่เหลืออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ มาดูภายในของซีรีส์7นะครับ คันนี้นะหนังเดิมๆถือว่าสวยนะครับก็มีหนังเดิมๆนะครับ พวกนี้ก็คือสีเดิมๆจากโรงงานเลยกันเลยยังใช้งานได้อยู่นะครับอุปกรณ์ก็ครบนะครับเจ้าของจอดครับต้องบอกก่อนจอดอย่างเดียวเลย สภาพเบาะก็ถือว่าดีนะครับเป็นหน้าข้างในกันร้อนมาก
นะครับกุญแจอยู่ฝั่งนี้นะจิ้มเข้าไปนะครับ start โอเค
โอเคครับคันนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้เพิ่มเติมนะครับเนื่องจากว่าอันเนี้ยตัวเรากดคอมมาแล้วนะครับตัว belt เนี่ย มันจะมีไฟแอร์แบ็กโชว์นะครับเดี๋ยวเราลบให้นะครับ ตัวจอเรือนไมล์นะครับใช้ได้ปกตินะ คุณดูนะครับรถคันนี้นะครับ ไมล์เท่านี้เองนะครับ1ไมล์120,000นะครับไมล์แท้ๆนะครับรถมือเดียวนะครับเป็นรถบริษัทนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัยนะครับจริงๆดูง่ายๆนะคุณดูพวกนี้นะครับเนี่ย รถพวกนี้ ถ้ารถมือเดียวนะครับที่รักษาดีๆนะ คุณดูนะครับ ข้างในมันก็จะสวยมากอย่างนี้เลย เนี่ยคือโลโก้พวกนี้ยังอยู่นะครับเนี่ยพวกนี้ยังอยู่เลย พวกนี้ส่วนใหญ่นะครับเนี่ยผมเจอส่วนใหญ่พวกนี้มันหายหมดแล้วนะครับคันนี้ยังอยู่ นะครับประตูดูดใช้ได้ปกตินะครับ ไฟนะครับก็เป็นไฟออโต้นะครับปรับออโต้ทั้งหมดตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ paddle shift บวกลบนะครับอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงของวิทยุนะครับอันนี้เป็น SSDM นะครับเป็นเรื่องเกียร์นะครับตัวนี้เป็น Cruise Control นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Park Sensor นะครับมาดูตัวจอนะครับ วิทยุนะครับใช้งานได้ปกตินะ เครื่องเสียงยังใช้งานได้อยู่นะครับเราปิดเสียงก่อนเดี๋ยวเราโดนลิขสิทธิ์นะครับ จอยังใช้งานได้ปกตินะครับ CD ใช้ได้นะครับ ฟัง CD ใช้ได้ ครับปิดก่อนนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อีกใครอยากได้รถเดิมๆสภาพพร้อมใช้ผมว่าก็คันนี้ถือว่าโอเคนะเครื่องเกียร์เขาจัดการมาหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ปกตินะครับ นี่ถือว่าสภาพถือว่าดีแล้วนะปกติไปมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ปรับเบาะนะครับก็ปรับได้นะครับ ปรับได้ปกตินะครับ เกียร์กลาง อันนี้นะครับ เป็นประวัติลูกค้าซ่อมนะครับ ลูกค้าเขาซ่อมมาจริงๆซ่อมมา2บิลเนาะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ พวกนี้นะครับเนี่ยก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานะครับ เขาเพิ่งเปลี่ยนตอนเนี่ย64นะครับกรกฎานะครับแล้วก็มีการเนี่ยน้ำมันเกียร์นะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ ชุดหนึ่งนะบิลแรกมานี่ 70,000 กว่าบาทแล้วนะครับใช้ไปไม่เท่าไหร่เอง นะครับต้นปีนี้นะครับ ก็มีเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกนะครับโช้คอัพก็พวก ABS ปรับ DSC นะครับปรับทุกอย่างเนี่ย ก็โดนอีก 60,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ ผมมีซ่อม กระจกให้นะเดี๋ยวเราจะมีซ่อมไฟโชว์ต่างๆให้นะครับ ก็คือเอาไปก็พร้อมใช้ได้เลยเนี่ยสภาพข้างในก็ยังโอเคอยู่นะครับ ตัวเอกสารรถนะครับเนี่ยรถมือเดียวนะครับ เป็นรถมือเดียวของบริษัทเลยนะครับสภาพใช้งานได้เบาะ ปกติสวยงามนะครับ สลูปเขามีซ่อมมาแล้วนะครับเนี่ยเปิดใช้ปกตินะครับคนใช้สลูปนะถ้าพี่ๆไม่ซ่อมนะครับไม่เปิดนะ อย่างน้อยก็เอาน้ำมันหล่อลื่นนะครับฉีดไว้บ้างนะไม่งั้นจะเสียนะครับ ทุกอย่างเขาซ่อมไว้หมดแล้วเนาะพวกนี้เนี่ยคุณดูเนี่ยรถมือเดียวเนี่ยสภาพดีๆมันจะเป็นอย่างนี้ครับ คุณดูไม่มีกรอบแตก ทุกอย่างสีสวยหมดนะครับ แต่พวกนี้สีสวยหมดนะครับ ภายในปกตินะครับ กรอบข้างๆก็ยังสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันครับประตูดูดยังใช้งานได้อยู่นะแต่แนะนำว่าประตูดูดนะครับเนี่ยกันเลยยังใช้งานได้อยู่เลย นะครับเวลาประดูดพี่ดูดก็ปิดเข้าไปนะครับ ปิดมันเบาๆนิดนึงนะครับ เวลาเปิดนะครับ ดูครับดูสภาพ ข้างในยังถือว่าสวยอยู่เลยนะครับ ถือว่าสวยมากอยู่ ที่รองเท้ามีหมดนะครับ โอเค C7 ที่นั่งข้างหลังเนี่ยใหญ่โตมากเลยนะครับโอเคแอร์นะครับมีแอร์ตรงนี้ มีแอร์ข้างบนนะครับ สองฝั่งนะ ตัวนี้ ที่เปิดยังอยู่นะครับ เปิดมาเบานิดนึงนะครับนี่ผมปิดไฟให้ก่อน นะครับโอเค พวกนี้ก็ยังอยู่นะครับ กระจกข้างนะครับเราซ่อมให้แล้วเนาะ นะครับ ม่านหลังนะครับใช้งานได้นะครับ นะเราเปิดฝั่งนี้นะกระจกนะครับ ใช้งานได้นะครับม่านใช้งานได้หมด คืออย่างนี้ มาดูนะครับอันไหนใช้ไม่ได้เดี๋ยวเราจัดการซ่อมให้นะครับ ปิดก่อนนะครับเวลาเปิดนะเนื่องจากมันเก่านะส่วนใหญ่พลาสติกมันจะชอบหักตรงนี้ครับ ก็ปิดมันเบาๆนิดนึงนะครับ โอเค เบาะนะครับก็ปรับได้นะครับ นี่ปรับได้ปกตินะครับ ปรับข้างหลังนะครับ ปรับได้นะครับโอเคตู้เย็นนะครับเดี๋ยวตู้เย็นเราจัดการซ่อมให้นะครับ รอคิวช่างอยู่นิดนึงนะครับแค่ไฟมันไม่มาแต่ตู้เย็นนี่ ใหญ่เลยนะครับแช่น้ำได้เลยนะครับ
ได้เห็นสเปคและรายละเอียดของตัว BMW E66 นะครับ BMW Series 7 นะครับ ตัวนี้เป็น 730Li E66 รถปี 06.09 นะครับ ที่สำคัญคือรถมือเดียวไม่ 121,000 เท่านั้นนะครับ รถเราเก็บนะครับ ตามที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ตอนนี้อาจจะเก็บไม่หมด แต่เราเก็บให้หมดอยู่แล้วนะครับ เก็บตามสภาพนะครับ ตามมาตรฐานของ No Name อยู่แล้วนะครับ เราซื้อขายรุ่นนี้มาเยอะนะครับ แล้วก็จริงๆมีคนรอรุ่นนี้มาเยอะ คันนี้เยอะมากนะครับ ใครสนใจรีบมาดูครับ ผมบอกเลยว่าบางคันนะต้องขออนุญาตนะครับ เรารีวิวยังไม่เสร็จเลยนะครับ มีลูกค้ามาดูเนี่ยก็ไปหมดแล้วนะครับ เพราะรถเราเนี่ยเราใช้เวลาทำนิดนึงนะครับ ถ้าสนใจคันไหนทักก็มาถามก่อนดีกว่า เพราะไม่งั้นพี่ๆจะไม่ทันนะครับ ใครสนใจคันนี้ครับ อยากแลกอยาก turn อยากขายหรืออยาก service รถนะครับ หรือมีคำถามเกี่ยวกับรถก็คอมเมนต์ใต้คลิป หรือ add ไลน์ตาม QR code ตามนี้ได้เลยนะครับ ที่ @noname หรือโทรตามเบอร์ตามนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง No Name และคาบานาน่านะครับ แล้วก็ TikTok ช่อง No Name นะ ใครชอบคลิปสั้นๆ ก็ไปที่ TikTok ได้เลยนะครับ มีรถสวยๆ รีวิวให้ทั้งหมดเลยนะครับ สุดท้ายนี้คนละ1ไลค์1แชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ No Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย